สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาอีกแล้วที่ไหนครับน้องหลิน
นี่ animate ครับอ่า
อนิเมะคาเฟ่
อ่าโอเคแต่วันนี้มาวันแรกนะ
ใช่ครับ
กับเรื่องอะไรครับหลิน
ใช่ ฮัน Hunter Hunter ไม่ใช่
คนเก่งฟ้าประทานครับ Yu Yu Hakusho
ทำไมเงียบอ่ะ
โชว์โชว์ท่าไงปึ๊บ
คือจริงๆอ่ะอันเรื่องเนี่ยเป็นแบบว่า animate ยุค เก้าสิบ เลยทั้งการ์ตูนทั้ง animate ยุค เก้าสิบเลย
แต่ขออนุญาตนะครับต้องเล่าคร่าวๆเรื่องนี้เก่ามากตั้งแต่สมัยพวกเรายังวัยรุ่นอยู่เลยสองคน
ใช
หลินเกิด่ยัง
เกิดแล้วเกิดแต่ตัวนิดเดียว
เท่าที่หลินฟังเนื้อเรื่องที่พี่บอลเล่ามาเนี่ยหลินคิดว่าสาวๆน่าจะชอบเยอะนะเพราะว่าหลินดูแต่ละตัวละครแล้วอะสไตล์ Hunter Hunter มากเลยอะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วค่อยมาเป็น Hunter Hunter ตามมาอีกทีก็คือยุคหลินที่หลินดูแบบติดงอมแงมนั่นเอง
ใช่ใช่ ใช่แล้ว อ่า แล้ว Hunter Hunter ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะได้เขียนต่อสักเท่าไหร่
อยู่ดีๆก็หาย หายไปเลย
แล้วบอกให้เลยนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยจะมีสินค้าเรื่องนี้เนี่ยรู้เปล่าว่ายังไงนะ
ยังไงคะ
ต้องซื้อโอเดนย่าครับเอาขาด
อ่าใช่ถูกต้องอันนั้นคือลิขสิทธิ์ที่สุดแล้วที่เราพอจะหาได้
มันจะเป็น แล้วก็เป็นสมุดสะสมสติกเกอร์
อ่า
อ่ะฮะ
อาจจะมีอยู่แค่นั้นแหละยุคนั้นจำได้มีแค่นี้
ใช่
อ่ะฮะ
มันจริงๆมันก็คงจะมีพวกฟิกกง figure แหละ แต่ว่าตอนนั้นก็คงจะเอื้อมไม่ถึงกันจริงๆอ่ะ
เพราะว่ามันมีแต่มันเก่ามากก็มันเป็น
อ๋อ
เออ
ไปไม่ได้ที่เราจะคว้าถึงเพราะด้วยความที่ว่าการ์ตูนมันช่วงเราก็เด็กด้วยเราก็จะไปไปญี่ปุ่น
แล้วเงินเราก็ไม่มี
เออมีก็แค่โอเดนย่ากับโดราเอมอนเนี่ยสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นั้นน่ะแล้วก็
<laughs>
คว้าก็ได้แค่นี้แต่วันนี้มาโอเคมีเริ่มมี standee
ครับ
เริ่มมีคาเฟ่เรา
เออ
อ่า
เริ่มมีเงินเราเลยต้องมาซื้อเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศหน้างานเป็นยังไงป่ะ
เราซื้อ
นี่นี่ตอนนี้มาสังเกตตรงอ่าเขาเรียกอะไรนะโปสเตอร์นะคะของหนังเรื่องนี้นะที่
อ่า
คล้ายๆที่หลินไม่เคยดูนะนี่ดูคิรัวเอ้ยไม่ใช่คิรัว ใครนะ อะไรนะคะ
ฮิฮิเอฮิเอ
เฮ้ยชื่อคล้ายกัน
เหรอ
เออคิรัวกับฮิเอ
<laughs> มันพยายามอ่าต่อไปพระเอกของเรา
ก่อน
เหมือนจินนะ
<laughs> เฮ้ยเหมือนจินมากเหมือนจินมาก
ไปเลยก่อนก่อน
ไอ เออก็ถือแพนเค้กนะยุคนั้นนี่แพนเค้กยังห่อกันอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นฮอตฮิตมากเลยนะยุคเก้าสิบนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ในการกินเลยนะ
เออแล้วถ้านั่งต้องนั่งอย่างนี้เลยนะยุคเก้าศูนย์เนี่ย
มันไม่มีที่นั่งให้นั่งอะนะ
<laughs> เออแล้วต่อไปเป็น
ชื่อว่า
คนนี้ชื่ออะไรวะ
กัวบาร่า
เลโอริโอ
กัวบาร่า
อะไรนะ
คูบาคูวาบาร่าเออ
นี่กำลังถืออะไรอยู่เนี่ยเบนโตะ
เหมือนจะเป็นไก่ทอดปะ
ไม่ใช่
อ๋อไก่ไก่ทอด
อ่าไก่ทอดอ่ะ
เออ
หมูทอดอย่างนั้น้อ่ะ
โอ เออ
อาหารโคตรโบราณเลย
เป็นชุดนักเรียนเหรอที่หลักสี่เหรอหรือยังไง
ใช่
ใช่ใช่
ไอ้สองคนกลางชุดเป็นนักเรียน
ใช่ครับ
อ๋อมามาตัวตัวสุดท้ายนะคะซึ่งคล้ายกับคุราปิก้า
อ่า
คุราปิก้าเป๊ะเลย
เป๊ะเลย เรานิสัยคล้ายกันปะ
คนนี้ผู้ชายด้วยนะหลิน
เป็นผู้ชายผู้ชาย
เฮ้ยจริงดิ
ผู้ชายค่ะหลิน
เป๊ะเป๊ะมากเป๊ะมากกับคุราปิก้า
อ่ะ
เป็นผู้ชายที่แบบสีชมพูมากๆเลยสีชมพูสุด
เฮ้ยยุคนั้นยัง
โอ้เท่มากเลยพี่ชอบมากเลยรู้ป่ะ
ยุคนั้นยังฮิตชานมไข่มุกนะคะ เนี่ยดูดูสังเกตที่มือนะยังถือชานมไข่มุกอยู่เออ
<laughs>
ๆโอ้ยุคนั้นราคาแพงมากเลยนะหลิน
เท่มาก
ตอนนี้เราจะมาสั่งสินค้าแล้วว่าเราจะซื้ออะไรบ้างเราจะซื้อน้ำทั้งหมดเลยครับวันนี้จะชิมกันให้รู้เลยว่าอร่อยไม่อร่อยตอนนี้เราจะสั่งน้ำนะทั้งหมดหนึ่ง
เจ็ดแก้ว
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแก้วมาดูเลยว่าอร่อยไม่อร่อย นะแล้วก็มาดู standee นะหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้สี่แบบสั่งเลยนะแล้วเดี๋ยวสั่ง standee มาอย่างอันนิดๆหน่อยๆกับเข็มกลัดอ่าโอเคเราสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำทุกแบบอันนี้กี่อันครับ
อ่ะรับของ
อันนี้สองอันนะครับจ่ายเสร็จแล้วมาอันนี้หนึ่งอันอ่ะโอ้โหนี่เข็มกลัดหนึ่งอันอ่ะ
อ่ะฮะ
อันนี้ของแถมเห็นป่ะ
อันนี้ปิด
มีนี่สามแบบ
ปิดปิดปิดเอาไว้ก่อนนะ
ปิดไว้ก่อนนะยังไม่รับอะไรทั้งสิ้นอ่ะพี่บอล
อย่าอย่าให้เห็นอย่าให้เห็น
อย่าให้เห็นอย่าให้เห็นมานี่มานี่เดี๋ยวเขียนให้
ดวงดีเขียน อ่าอันนี้อันนี้แผ่นรองแก้วแล้วก็อันนี้อ่ะตามเซตเดี๋ยวเรายังไม่เปิดดูนะเราไปลุ้นกันหน้างานว่าได้ยังไง อ๋อมีสุ่มด้วยเหรอครับ อ๋อคือจะได้สีอะไรก็ได้
สุ่มลูกอม
อันนี้อะไรครับ
ลูกอมแหวนไงพี่โบ
อ๋อลูกอมแหวน โอ้มีสุ่มลูกอมแหวนด้วย ดี โอ้นี่ได้ได้ได้นี่ดิสีม่วงสีม่วง เฮ้ยดีอะเมนูนี้ครับ สั่งเลยได้ลูกอมแหวนไปเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันว่ามีเยอะแค่ไหนยังไงไป เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละรสชาติเป็นยังไงบ้างเหมือนเดิม
ครับ
อือฮึ
อันนี้ครับของยูสุเกะครับใช่ไหม
ค่ะ
นี
ใช่
่ ลองชิมได้เลยครับน้องหลิน
หลิงชิมได้เลยเนาะเดี๋ยวขอ
เอาลอง
ได้เลยครับ
อนุญาตนะคะ
อันนี้นะครับจะเป็นกีวีเลมอนโซดาวิปครีม แล้วก็มีลูกอมด้วย
อืม
อืม มีเหรอ
ลองกินดู
ลูกอมเหรอ
อืม
ไหนลูกอม
ไม่มี
อาจจะเป็นเม็ดๆตรงนี้หรือเปล่า
เป็นโซดากีวีค่ะ
อืม โซดากีวีไหนลูกอมหาลูกอม ลูกอม
อ่ะ
กลางเลย
ต่อแก้วที่สองครับ แก้วนี้ครับของอะไรเนี่ยคุ
อ่ะโทษนะคะ
คาคาซาม่าคาซาม่าคาซูม่า เออ
พวกบาร่าคาซึมะ
อ่าคูบาวาร่าคาซูม่านะ
อ่
อ่า
โอเค
า
มีไอติมด้วย โอเคอาหลิน
น่าจะเป็นไอติมสตรอเบอรี่เนาะ
ใช
ใช่่
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะขอขอขอเคลียร์คนนะพี่โบ
อ่ะ
อันนี้นะครับเป็นไซรัปน้ำส้มเลมอนไอศครีมเป็นเชอร์เบตนะครับ
อืม
มีไอติมอ่ะไอติมดีอยู่อ่ะ
เชอร์เบตสตรอเบอรี่ปะ
เฮ้ย ไอติมคือดี
ไหนมาลองบ้างดิ
เฮ้ยไอติมคือดี
อ่ะต่อมาครับอันนี้
ของใครครับบอล
อ่าคุราม่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าคุราม่าครับ
คุราม่านี่คือตัวละครเป็นเป็นแบบยังไงอะ
ผู้ชายแบบเจ้าสำอางหน่อยอะ
อ๋อ
หล่อๆเท่ๆ
ก็เลยแบบมีความเป็นกุหลาบ
เออใช่
มีแทรกกุหลาบ
อ่า
อาวุธเขาใช้แส้กุหลาบด้วยมันเลยเป็นกุหลาบ
ใช่
ก็เลยเป็นชากุหลาบ
อ่ะอันนี้ลองดูจิบจิบได้เลยไม่ต้องใช้หลอด
อืม
อันนี้หนิมว่าน่าจะเหมาะกับพี่โบเลย
อันนี้เป็นชากุหลาบครับ แล้วก็โรยด้วยกลีบกุหลาบอีกทีหนึ่งครับ
เฮ้ยอร่อย อร่อยอันนี้อร่อย
อืมหอมจัง
สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยสบายแล้วกินหรือแบบคนที่เจ็บคอแล้วกิน
ไหนมาสักหน่อยสิ
อืม อืมพี่โบอันนี้ให้พี่โบเลย
อันนี้คอทั้งแก้ว
สดชื่นอ่ะอันนี้อันนี้หอม
อืม
หอมหอมจริง
หอมหอมกุหลาบ
อืม
ให้ความแบบว่าหรูหรา
อืม
อ่ะใจเย็น
มาก
หอมหอม
อันนี้ให้พี่โบแล้วกัน
หวานหวานคือไม่หวานมากหวานนิดนึง
ไม่หวาน ชา
อ่าเรียก
ๆหอมกุหลาบ
เรียกได้ว่าแทบจะไม่ใส่น้ำเชื่อมอ่ะ
เพราะว่ามีกุหลาบอยู่เนี่ยเห็นป่ะเป็นใบๆเนี่ยนะ
อ่า
เออกุหลาบเนี่ยเป็นใบๆเนี่ยโอ้โห หอม
อืม
สุดยอดมาต่อค่ะ
ตัวต่อไปครับอ่าเป็นฮิเอะครับอันนี้ครับฮิเอะครับ
อ่ะ
ล้างปุ๊บ
อืม
อ่าเหมือนโค้กเลยเนาะ
ยัง
อ่าลองดูอ่ะหลิน
เพราะว่าผมเขาสีดำหรือเปล่าเขาเลยต้องแบบว่าออกแนวแบบโคล่าโคล่านิดนึง
ไม่แน่เราต้องลองดู
อ่ะอันนี้นะครับเป็นไซรัปแอปเปิลครับโค้กแล้วก็วิปครีมครับ
ไซรัปแอปเปิล
กับโค้กครับ
โค้กวิปครีม
แล้วก็โปะด้วยวิปครีมอีกทีหนึ่ง
เข้ากันวะ เข้ากันวะไม่คิดว่าไซรัปแอปเปิลกับโค้กจะเข้ากัน
เฮ้ย ไซรัปแอปเปิลกับโค้กนี่ไม่น่าจะเข้ากันนะแต่ก็อร่อยเฮ้ยใช้ได้ผ่านผ่านผ่าน
ต่อไปครับเป็นอีกแก้วหนึ่งครับ
โหอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้อ่า อันนี้ของน้องโบตันครับ
เว้ยอันนี้แก้วนี้สวยจังเลยอ่ะ
อ่าแก้วนี้สวยครับเป็นฟ้าครับอ่าหลิน
โอ้ดูดิมีชมพูฟ้าแล้วก็ชมพูอีกทีหนึ่ง
ถือไว้อันนี้
อืมให้สีที่สวยมาก
อันนี้นะครับเป็นอ่าบลูโซดากับไอติมเชอร์เบตนะครับ ด้านล่างเป็นสตรอเบอรี่เฟิร์สคาคาพิสครับอ่าคาพิสด้านล่าง
อืม
อืม
นะเป็นสีชมพู
อันนี้อร่อย อันนี้หอมอร่อย ไอติม
อืม
รสชาติรสชาติดีอยู่แล้วไอติมมัน
รสชาติเดียวกันปะ
รสชาติเดียวกันเลย
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
ข้างล่าง
อร่อย
แก้วเนี้ยสดชื่น
อืมข้างล่างก็โอเคนะ
หอม ถ้าเกิดมารวมๆกันก็ได้นะไม่มีปัญหา
เรียกว่าผ่านนะครับผ่านเลย
มาต่ออันเนี้ยน่าจะเป็นชาไทยที่หลินชอบ
ตัวนี้คือพี่น้องโทงูโร่
อืมอ๋อนี่
เป็นตัวร้าย
คนพี่อยู่นี่คนน้องแอบอยู่ตรงนี้นะหลินเห็นปะ
ไม่ไม่ไม่
เหมือน
อ๋อคนพี่เป็นตัวเล็ก
คน ใช่
อ๋อ
คนน้องตัวใหญ่
คือตัวใหญ่
อ้าวทำไมสลับกันเงี้ย
ทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยเห็นหรือว่าเห็นว่าเห็นคนพี่ป่ะแอบอยู่ตรงนี้
แอบแอบอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่
ใช่หน้าตาเหมือนชาไทยเลยอันนี้เป็น
เออ
มุกมุก brown sugar นมสดชาไทยวิปครีมครับ
อ๋อ ไม่อร่อยเลย
เอ้า
เอาพูดความจริง ไม่ค่อยไม่ค่อย
ข้างล่างมีไข่มุกนะ
ไข่มุกนะข้างล่าง
ด้วยความที่ว่าหลินอะ เอาตรงๆนะ ขอพูดตรงๆเลยแล้วกันเป็นคนไม่ค่อยอวยอะไรมาก นะคะด้วยความที่ว่ามันหลินน่ะไม่ชอบไข่มุก รสชาติมันค่อนข้างจืดแล้วก็ขมไปนิดก็เลยแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่
อ่าหลินครับเป็นเพราะว่ามันเป็นมันเป็น brown sugar ครับมันเป็นน้ำตาล
เอาบายูก้า
อ๋อ brown sugar หลินไม่ชอบเลย
ที่แบบอ่า อ่าน้ำมันจะเป็น
ใช่
brown sugar คือน้ำตาลทรายแดงที่มันจะค่อนข้าง
โอ้ย แต่วุ้นข้างในอร่อยนะ
ข้างล่างน่าจะเป็นอ่าวุ้น brown
เฉย
วุ้นวุ้นวุ้นอร่อยมากครับ
sugar นะ อันนี้ใช้ได้อยู่ อาจจะน้ำตาลอาจจะตกไปข้างล่างสักหน่อยหนึ่งต่อกันที่แก้วสุดท้ายมา
ๆใช้ได้นะแต่ว่า อันนี้มีลูกอมด้วยเดี๋ยวหลินจะแกะลูกอมแล้วก็เอามาโปะไว้ให้ละกัน
อ๋อมีลูกอมนี้ด้วย
อ๋อมันต้องเอา
จะได้เหมือนในรูป
เอ่อ
ลูกอมมาวาง
วิปครีม
ใช
จะได้
่
นะ
เหมือนกับในรูปอันนี้ลูกอมก็เลยต้องสุ่มรสเอา
ลูกอมสุนรสนะครับตัวนี้
วางโอ้ได้ม่วงม่วงด้วยก็วางอย่างนี้ก็เป็นอันจบพิธี
นี่คือสมบูรณ์แบบครับอันนี้
โอ้โหอ่ะหลินเอาไปอันนี้นะครับเป็นบลูเบอร์รี่คาปิสนะครับคาปิสโซดานะครับวิก วิปแล้วก็ลูกอมแหวนสุ่มรสนะครับ
อืม อันนี้แบบเด็กน่าจะชอบนะ
ข้างล่างก็น่าจะเป็นเหมือนกับโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยพี่โบ
อืม
เป็นของอะไรนะเอ็นมะป่ะโคเอ็นมะป่ะ
โคเอนมา
อ๋อ
เออโคเอ็นมะนะ
อ๋อ
อืม
โอ้เกือบลืม
เฮ้ยหลิน
เขาเขาจะใส่จุกตลอดนี่ใช่ป่ะคนนี้นี่ไงมันเลยต้องใช้แหวนนี่ไงเวลาอมแล้ว
ใช่ เออพี่โบมันกินได้หมดเลยนะ ตกลงพี่โบน้องหลินพี่บอลชอบอันไหนบ้างเนี่ยอันไหนดีที่สุด
เลือกยากอ่ะ
อืมพี่โบนี่เลย
ว่าแล้ว
ชาชาร้อนชากุหลาบ
ชาร้อนชากุหลาบเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันหอมแล้วก็เป็นหอมหวานของพี่โบประมาณนี้อ่ะต่อไปครับน้องหลิน
หอมมาก
อ่า
อันนี้เลยโคล่า
ไม่ใช่เราไม่ใช่ชอบที่ตัวละครเหรอ
ใช่ชอบตัวละคร <laughs> ตัวละครอ่ะส่วนหนึ่งแต่ว่าน้ำเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นโคลาผสมกับแอปเปิลใช่ไหม
อ่า
อ่า
มันไม่ค่อยมีขายตามทั่วไป
โอเค
นะพอเวลาแบบว่าลิ้มรสเราเรารู้สึกว่าแปลกใหม่แล้วก็หอมอร่อยมาก
โอเค
สดชื่น
โอเค
อ่าพี่บอลก็เอาน้องโบตันแล้วกันนะ
อันนี้ก็โอเคอ่ะ
หวานอร่อยแล้วมันมีไอติมด้วยแล้วทำออกมาพอดีพอดีเลยอันนี้โอเคมากเลยครับ
อ่า โอเค
อันนี้เห็นด้วยบวกหนึ่ง
สีตอนนี้อาจจะดูม่วงไปแล้วนะ
แต่ตอนปอนมาใหม่ๆสวย
<laughs> แต่ว่า ตอนมาสวยนะครับถ้ามาแนะนำนะครับที่เราเลือกไว้ที่เหลือลองดูเอา
อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูของ กูดว่าแต่ละอันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันปะมาถึงช่วงเวลาในการรีวิวของกันแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราซื้อมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะเรื่องนี้ เพราะว่า
ใช่
อยากรู้ว่าทุกแบบเป็นยังไง การสุ่มแบบไหน
ใช่
มีอย่างแรกไม่ต้องสุ่มเลยคืออะไรครับบอล
แต่ standee ครับ
อันนี้คือเป็น standee นะครับสามารถเลือกแบบได้เลย
ใช่
ชอบใครซื้อคนนั้นเลย
เลือกแบบ ไม่ต้องสุ่ม
ไม่ต้องสุ่ม
โอ้
เลือกได้ครับ
สายที่แบบว่าเป็นแบบเมนแต่ละตัว
มีสี่แบบเลยอ่ะอ่า
อ่า อาลินถือไว้อ่ะเดี๋ยวพี่บอล
อ่ะแป๊บนึง
อ่า
อ่าก็ประมาณนี้
อ่าพี่บอล
นี่ครับสี่แบบเลย
กำลังนั่งอยู่เนาะ
โอเค กำลังนั่งกัน happy happy เลย
อันนี้อยู่ที่ราคาห้าร้อยแปดสิบบาทครับ
ห้าร้อยแปดสิบบาท
ห้าร้อยแปดสิบบาทโอ
โอเค
เลือกเลือกไปได้เลยไม่ต้องสุ่ม
เค
เลือกเลยไม่ต้องสุ่มชอบใครคนนั้นอุ้ยแต่ standee ใหญ่นะดูครั้งนี้ดิเห็นป่ะ
อ่าเทียบกับมือดูดิ
โอ้ใหญ่มากไม่เล็กนะไม่เล็กไม่เล็ก
ลินต้อง ลินต้องถือสองมืออะ
อืม
แต่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
อ่าโอเค
โอเคเอาวาง
อ่าวางไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อย
อันนี้เขาเรียกว่าแบบเลือกได้
โอ้โอ้
ต่อไปเป็นสินค้าที่เราจะต้องสุ่มเอา
ใช่อันนี้ไหนไหนบ้างนะพี่โบ
นะครับ อันนี้อย่างแรกก่อนเลยนี่เลยครับอันนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นแต่ละอันเดี๋ยวจะเราหยิบ
เอาอันนี้วางไว้
ครับ
ให้ฟังเริ่มจากแรกก่อนเลยครับแผ่นรองแก้วน้ำหนึ่งแก้ว
ใช่น้ำหนึ่งแก้ว
ได้แผ่นรองแก้วกี่อันคะ
หนึ่ง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูทีละอันว่าเราได้อะไรน้องรินถือไม้หน่อยค่ะ
มาค่ะ
โอเคตัวแรกคือตะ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 ตึง
โอ้โห
อันนี้คือใครครับน้องภูมิ
มันเป็นร่างจิ้งจอกของคุราม่าร่างจริงๆอ่ะ
อ๋อเหรอโอ้
อืมเพราะปกติมันปลอมตัวเป็นไอ้เด็กนะหัวแดงนะอันนี้คือร่างจริง
อ๋อ
โอ้
ลืมหมดแล้วนะเนี่ย
ร่างจริงน้องน่ารักอ่ะ
เก็บเก็บกลุ่แล้วผ่านไปหลายผ่าน
ลืมหมดแล้วจริงๆครับนานมากแล้วอ่ะ
ร่างจริงน้องน่ารักอ่ะ
เอามาต่อมา
อ่ะดูนะครับหนึ่งสองอึ๊บ
โอ้
นี่ไงคุราม่าร่างปลอมเนี่ย
เออ อ๋อร่างปลอมอันนั้นร่างจริง
โอ้ย อ๋อจริงๆร่างร่างเขาเป็นเนี่ยอย่างนี้นะ
โหน่ารักเหมือนกัน
แต่ก็น่ารักทั้งสองแบบอ่ะ
โอเค
อ่ะฮะ
เฮ้ยมา
อ่ะ
มาติดกันเลยเว้ยโป๊ะ
ชิ้นต่อไปหนึ่งสองปึ๊บ
อันนี้เป็นพี่น้องโทงูโร่เป็นตัวร้ายภาคการประลองมันมีสองตัวเลยดูดี
โอ้
นี่ดูดีๆนี่ซูมโฟกัสได้ป่ะอ่ามีตัวน้องตัวน้อยๆนะตัวพี่
ๆมีตัวพี่กับตัวน้อง ไม่ใช่ตัวน้องตัวใหญ่
ไม่ใช่ตัวพี่
เออ
ตัวพี่อะตัวเล็ก
ดูมาจริงปะเนี่ย
อันนี้มันสุดยอดจริง
มันหลายปีแล้วอะทุกคนมันก็มีเลอะเลือน
มาต่อมาพี่โบ
ตัวน้องตัวใหญ่ตัวเล็กคือตัวพี่จบ
ได้
อ่า
เปิดต่อ
ตัวต่อไป เป็นตึ๊ก
เอ้ยอันนี้น้องลูกอม
โคเอนมาเป็นมัจจุราชน้อย
โอเอ็นมาก โอเค
โอ้ยน่ารักอ่ะเป็นเขาถืออะไรอ่ะสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลเหรอ
จุกนมจุกนม
ไม่ที่เขาถืออ่ะ
เอ่อน่าจะเป็นสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อ
เขาชอบกินของหวานมากเลยใช่ไหมอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
โอเคมา
ต่อไปครับสามสองหนึ่งโป๊ะ
อืมหลิน
ไม่ซ้ำเลยไม่ซ้ำเลย
ใครครับ
อ่ะพีเอ
พี่เอ ตัวหลักอ่ะเนี่ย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 ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ชื่อได้ไงวะตัวหลักเลยนี่หว่า
ตัวนี้เลย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เออ
อ๋ออ๋อตัวเดียวกันเหรอ
อ่า
ใช่
พอมันเป็นตาเล็ก
สงสัยต้องกลับไปดูอีกรอบนะมั้งพี่โบ
พอ
ควรต้องกลับไปดูแล้ว
พอมันเป็นตาเล็กอย่างนี้แล้วมันดูแบบ
ตัวต่อไปได้แต่ได้แก่โป๊ะ
โอ้โบ
โอ้
อ๋อ
ตันนี่ผู้หญิงนี่จำได้
ย น้องโบตัน
ผู้หญิงทำได้
โอ
ถือชานมไข่มุกด้วยอ่ะ
้ การที่บอลรู้ตัวผู้หญิงนี่ไปรู้เลยว่าบอลนี่เป็นโอตาคุตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จั่วมาเรื่อยๆ
ต่อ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 อยากเห็นแล้ว
ใบสุดท้ายได้แต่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 
แต่
โอ้น้องหัวชมพ
แต่แต่แตู่แต่
ไม่ใช่น้องเป็นอาจารย์อาจารย์เกรียงไกร
อาจารย์ ประมาณ
อาจารย์ของพระเอกยูสุเกะ
จริงๆหน้าเด็กนะ
อืม
ไม่
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่
ไม่
มันเอส
ไม่
ดี มัน เอสดี
มันเอส ดี ลูกใจเย็น
คนเราไม่ได้ดูอะตอนเกิดมาก็มี Hunter Hunter แล้วอะ
ตัวต่อไปอันนี้เป็นการ์ดนะครับซื้อครบ หนึ่งพัน บาทจะได้การ์ดนะครับพี่โบซื้อไป สามพัน บาท
โห
โอ้
ก็คือ สามพัน กว่าบาทเมื่อกี้
ถือว่าราคาดุนะ
นะอ่ะโอเคชิ้นแรกจะเป็นใครแต่เป็นหนึ่งในสี่คนนี้แหละแค่อย่าซ้ำพอหนึ่งสองปุ๊บ
อ๋อ คุณบาบาร่าอ๋อมันเป็น
ใคร
อืม
รูปไอ้นี่เลยเนี่ยนั่งนั่งอยู่
ใช
ตอ่นนั่งอยู่
standee เฉยๆเลยเนี่ย ไอ้เท่เท่เท่เอามาต่อเลย
มา ต่อเลยนะครับรูปที่สองเป็นใครเอ่ยหนึ่งสองปุ๊บ
อย่าซ้ำพออือ
เอ
เอ้
หือ
ย
อยูสเกะเออยูสเกะโอเค
ยูสุเกะ
อ๋อนี่ไงมันมีชื่ออยู่นะ
อืมได้พระเอกได้พระเอก
ทำท่าดิพี่โอทำท่าหน่อย
แต่ว่า
อืม
วิววิวกระสุนวิญญาณอ่า
ตัวสุดท้ายแล้ว
ไม่ไม่น่าซ้ำไม่น่าซ้ำ
ขอ ขอ
เย่มาโอ้โห
โอ้โห
คุณบาบาร่าครับ
โอ้โห เออ
สามารถ
มีอยู่แค่สี่ตัวมีซ้ำสักตัวหนึ่ง
สามอ่ะ อันนี้จะเป็นรูปโฮโลแกรมนะครับซื้อสินค้าครบหกร้อยบาทเราจะได้รูปโฮโลแกรมมาหนึ่งรูปนะครับเราก็ได้มาหมดหกรูปนะครับก็ลอกกันไป
นะคะ
สามพันหกร้อย ค่ะสามสองหนึ่งโป๊ะ
โอ้โอ้ยรู้ป
โอ สวย
รูปสวยมาก
เป็นไงล่ะหลินหลง
รูปสวยมาก
รักเลยไหมหล่อไหม
นี่คือ
รักเลยหรอ
ลองลองไปหาดูนี่เรื่องนี้
หล่อปะหล่อปะเรื่องนี้เลยนะหล่อเลยปะ
สุดยอด
สงสัยต้องไปดูแล้วอ่ะแต่ละตัวละครในเรื่องนี้นี่คือแบบหน้าตาดีมากเลยอ่ะ
หล่อเลยปะหล่อเลยปะ
โอเคต่อไปหนึ่งสอง
น้ำลายไหล
โอ้โห
โอ้อันนี้แหละเป็นฉากที่แบบดี
วิบวับวิบวับนะวิบวับเลย
รูปต่อไปเป็นหนึ่งสองโป๊ะ
อันนี้ฉอันนี้ฉากตอนไหนอ่ะ
อืม ช่วงแรกๆเลยนะพี่โบ
แรกๆเลยหนึ่งสองอึ๊บเฮ้ย
โอ้ โห
อือหือ
อาจจะเป็นโปสเตอร์เฉยๆเปล่า
เออ
เป็นโปสเตอร์เฉยๆหน้าปกอ่ะ
แต่ว่าดูโอเคทุกคนเลยเห็นว่าหลินเนี่ยสาวๆนี่เขาจิ้นตั้งแต่ยุคนี้กันเลยนะ
เฮ้ยหลินว่าสาวๆยุคนู้นคงแบบว่าชอบมากๆอ่ะ
โอ้ยชอบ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 
โหนี่หล่อสุดยอดเลยนะ
ยุคนี้ยุคนี้ถ้าเกิดแบบมีน้องๆกลับมาดูนี่แบบ
เคยเห็นผู้หญิงซื้อโอเดนย่าเพื่อหาเนี่ยพี่เคยเห็นนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยนี่มันการ์ตูนผู้หญิงชัดๆนี่มันการ์ตูนผู้หญิงดูชัดๆค่ะทุกคน
จริง
อ่ะมา
สามสองหนึ่งกึ๊บอ่าสาม
อื ม
สาม
แต่เป็น act ที่ดีนะ act นี้
อ่าสามสองหนึ่งอึ๊บอ่าสาม้
โอ แต่ก็ดี
เอ้ยมันมีกี่แบบอ่ะ
มีทั้งหมดไม่รู้กี่แบบแต่รู้ว่าเราซ้ำ
อ๋อ
อันนี้เราซื้อในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทตันดานอันนี้จะเป็นแบบภาพ
เว้ย
สุ่มเหมือนกันเหรอ
พลาสติกนะสุ่มครับมีทั้งหมดกี่ลายนะหนึ่งสองสามสี่ห้าลาย
อยากได้ภาพตอนนั่งว่ะ
อ่าเราลองแกะ
ลองดู
ตอนตอนแบบว่านั่งๆแล้วใส่เสื้อสีขาวแบบบางๆเงี้ย
ดูนะ อ่า ฉีกกันเลยนะครับอย่างนี้เลย
อยากได้แอคนั้นมากเลยอะ
สาม
แอคนั่งเหอะ
สอง หนึ่งอึด
อึด อะไรอะอะไร
โอ้โห
เฮ้ยดี
เฮ้ยแอคนี้ดิแอคนี้ขอแต่งงาน
โอ้โห สวยครับนี่บอกก่อนอันนี้เป็นแผ่นพลาสติกนะครับอย่างดีครับอย่างดีงานดีครับงานดี
เฮ้ยเราได้เราได้แอคดีตรงที่ว่าชายหนุ่มขอแบบใส่ชุดแต่งงาน <laughs> ชุดเจ้าบ่าว
โอ้งานงานสวยครับงานสวยครับงานสวยครับ โอเคต่อไปมาตอนนี้เราเหลือสุ่มนะครับก็จะเป็นอ่าปี standee เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีเข็มกลัดนะครับ
อ่า
standee อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็เข็มกลัดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
อ่า ค่ะ ค่ะ
มาเราเปิดเข็มกลัดก่อนมีแค่อันเดียวได้ใครเอ่ยบอลได้ใครเอ่ย
มาเลย
มามา
ถึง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 โอ้ย
ตึงตึงไอ
นี่
้
โอ้ฉากฉากถืออะไรเนี่ย
ครับ นี่ไงก็ฉากฉากที่หยุดนั่งอยู่เนี่ย
ถือถือชาไทยเหรอ
เออ
นี่ครับกำลังดูดน้ำอยู่
ถือถุง
มาต่อไปบอล เป็น standee นะครับมา
ถึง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 บาถึงถึงถึ
เติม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 
ง
อ่ะเดี๋ยวใจเย็นยางต้องดึงออกมาอีก
คลื อ โอ้โห
คืออ๋อชื่ออะไร
โอ้น้อง
นี่ครับ
ชื่อว่าโคเอนมา
น้อง
โอเคโคเอ็น
อ่าโคเอ็นมา
น้องชอบขนมหวาน
ตัวสุดท้ายน้องชื่ออะไร
พอแล้ว
โอ้ยร้อนอีกแล้ว
อย่าตะโกนแถวนี้
ทึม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 มาทึมทึมทึ
อ่า เติมเติมเติมอ้าวเฮ้ย
ม โอ้
ไอ้น่ารักอันนี้น่ารัก
อันนี้โอเคไว้โอเค
อันนี้โอเคผ่านผ่าน
ก็คุราม่าร่างจริงไงนั่นนี่
ผลไม้ล่างจริง
คุโรมาร่างจริง
จริงอ่าโอเค
หัวขาวขาว
เราเปิดไปหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณสักอ่าประมาณ สี่พันทั้งหมดนี่
ครับ
สี่พัน
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราซื้อ
ครับ
ไม่ได้บอกว่าอันนี้ทำไมพี่โป้ไม่ได้เพิ่มมันเป็นแยกบิลนะถ้าคุณจะซื้อคุณก็ซื้อ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะถึงจะได้แบบเขาเรียกว่า
ใช่
combo set
อ่ะ
จะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะถ้าคุณมาซื้อแล้วบอกเอ้ยผมงบน้อยซื้ออยากแค่ซื้อนิดนิดหน่อยก็แนะนำอยู่ที่หกร้อยบาท
อือหือ
ลองดู
นะลองดูลองไว้มาซื้อนะครับที่ Animate Cafe ที่ MBK นะครับ
ครับ ใช่
เย
อ่า
่
ก็ตั้งแต่วันที่วันนี้นะ ยี่สิบสี่ กุมภานะ ถึง ยี่สิบแปด มีนานะครับ ก็จะเป็นธีม
อือหือ
Yu Yu Hakusho นะครับ
ใช่
อันนี้รีบมาเลยนะครับเพราะว่าของบางอย่างจากที่เราทำมาสองเรื่องแล้วดาบพิฆาตอสูรกับเรื่องอ่า
อ่า ครับ
My Hero
ไมฮีโร่
อ่า
นะครับบอกก่อนเลยว่าของหมดไวมากเลยนี่ต้องถ่ายวันนี้วันแรกหลังจากประสบการณ์ผ่านอันเลวร้ายมาสองรอบแล้วพบว่าเราจะมาวันแรกแล้ว
ใช่ ครับ
นะครับแนะนำว่าให้รีบมาวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะคลิปลงก็น่าจะวันอาทิตย์
เย่ มากันเถอะนะคะ
อ่าลองดู
นะครับก็วันจันทร์อังคารว่างก็แวะแวะมาเลยนะครับประมาณนี้โอเคอย่างแรกอย่าลืมเลยกด
ใช่ใช่
ติดตามช่องเราด้วยนะครับ
subscribe กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มานะครับว่าชอบตัวละครอะไรใครเคยดูบ้างใครรู้จักบ้างอะไรยังไงเขียนมาหน่อยนะครับเพราะ
เฮ้ยหลินต้องกลับไปดูอ่ะจริง
อืม
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าใครมีอะไรแปลกๆมีคาเฟ่หรือมีของหรือมีอะไรที่สุ่มเสี่ยงโชคอะไรบอกเรามาเดี๋ยวเราจะลองเขียนในคอมเมนต์เดี๋ยวเราลองไปหาดูเล่นกันดู
ครับ
ๆเย
นะครั่บวันนี้ประมาณนี้ละกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับตอนหน้าเป็นไรเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบา ย